ปุ่ม repost หายไปใสอืมใครบ้างที่หาปุ่ม repost ไม่เจอดูคลิปนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมปุ่ม repost หายไม่เจอเอ่อ TikTok เอาไปคืนหรือเปล่า ใครที่มีปัญหาวันนี้ครูอิ๊ดดี้จะพาไปดูว่าปุ่ม repost มันหายไปไหน จริง ๆ แล้วปุ่ม repost ไม่ได้หายไปไหนนะครับ TikTok แค่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งแค่นั้นเอง โดยปกติแล้วเราเข้าไปที่คอมเมนต์แล้วเราก็จะมีคำว่า repost ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ครับ เราจะต้องไปที่สามจุดในคลิปนั้น และมันจะมีปุ่ม repost ที่ใหญ่มาก ส่วนจะมีวิธีการทำยังไงและทำแบบไหนอ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผม สมมุติว่าเราต้องการอยากจะ repost คลิปนี้ใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาตรงเนี้ยเวลาที่เราคอมเมนต์เนาะเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย ทีเนี้ยมันหายไปแล้วหาไม่เจอทำยังไงอ่ะออกก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ นี่ปุ่ม repost มันมาอยู่ตรงนี้อ่ะกดไปครับ กดตกลง เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เราก็จะ repost เนี่ยครับถ้าเรา repost มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ การ repost ดียังไง คือการที่เราไปเจอคลิปไหนที่เราชอบนะครับ แล้วเราอยากจะทำให้เพื่อนๆผู้ติดตามของเราเห็นคลิปนั้นได้เห็นด้วยนะพอเรา repost เสร็จปั๊บเนี่ยคนของเราก็จะเห็นคลิปนั้นด้วย เป็นการสร้าง engagement แล้วก็ทำให้เพื่อนได้อยากรู้อยากเห็นคลิปของเราดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากรู้อะไรอีกเกี่ยวกับ TikTok มีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อเดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และ repost ด้วยนะสุดยอดอีหลี